Pimlada's Table วันนี้เราจัดโต๊ะต้อนรับแขกพิเศษค่ะ นั่นคือพี่ปั๊บแล้วก็เตย ที่เชิญสองคนนี้มาเนี่ยเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขากำลังจะแต่งงาน เราก็เลยอยากจะฉลองจัดโต๊ะเล็กๆเนี่ยให้กับพวกเขาทั้งสองคน เป็นยังไงคะบรรยากาศบ้านเราสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฉันยินดีมากค่ะที่ได้เจอคุณทั้งสอง ในแต่ละ อี พี มันจะมีแบบวัตถุดิบหลักที่สื่อสารถึงแขกรับเชิญนี่
อ่าอยากรู้
ของเราเนี่ยคิดไว้สองอย่างอย่างแรกเนี่ยก็คือกาแฟ
ค่ะ กาแฟ
อย่างที่สองก็คือผลไม้ พี่ปั๊บเขาอินเรื่องกาแฟอยู่แล้ว character เขาก็ได้ ส่วนเตยอะเรารู้สึกว่าเตยจะมีความเป็นแบบสดใสตลอดเวลา เวลานึกถึงเตยเราจะนึกถึงส้ม มันมีความแบบ fresh ในตัวเองอะเราก็เลยอยากจะเอา ทั้งสองสิ่งนี้เอามารวมกัน แต่วันนี้พอเห็นพี่ปั๊บทำกาแฟก็เลยอยากกินฝีมือพี่ปั๊บบ้าง
ขอบคุณครับ
เพราะว่าเตยน่าจะกินบ่อยแล้ว
ไม่ได้มีความรู้อะไรนะคะไอ้ที่ชิมชิมเนี่ยก็คือวันนี้
ใช่ใช่ใช่ อร่อยไหมไม่อร่อยได้
อร่อย
แต่ว่าไหนๆมาใช่ป่ะมันก็จะต้องมีแบบ
ครับ
welcome drink เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเรามา collab กันดีกว่า เพราะว่าพี่ปั๊บทำกาแฟอยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยอยากจะทำเมนูที่เราชอบมากคือ dirty dirty มัน
ว่า
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
คือการทำนมกับ กาแฟเอามาผสมกัน ทั้งฉันจะทำนม
ทางนี้กี่สี่สิบ
ทั้งพี่ปั๊บทำกาแฟแล้วเดี๋ยวเอามา
โอเค ผสมโอเค
จุดเริ่มต้นของกาแฟของเธอคือ
มันเปลืองนี่แหละแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรทำด้วยเนอะตอนนั้นอ่ะเออก็ไปหาอะไรทำอ่ะอืมมันหยุดโควิดเราก็เล่นดนตรีทุกวันอ่ะแล้วก็เอ๊ะ
อืม อืม
ทำอะไรดีทำกาแฟกินดีกว่าชอบกินอยู่แหละ
เราสงสัยมากกว่าว่าทำไมถึงเลือกใช้วิธีนี้อะปกติเราเห็นคน drip เนาะแต่อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ก็เป็นเอสเปรสโซ่เครื่องทำเอสเปรสโซ่ช็อตเนี่ยแหละครับ
อือหือ
แล้วก็
บอกเขาไปว่าที่บ้านมีนี้ก็เลยต้องใช้อันนี้
คือผมมีอะไรผมก็ต้องใช้อันนั้นเพราะว่าผมไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
ใช่อันนี้ผมของน้องหมดของน้องชายประหยัด
เพราะว่า point point หลักของเราคือต้องไม่เปลืองประหยัด
เข้มข้นอ่ะ แต่อร่อยนะเตย
อืม
เราว่าอร่อย
ถ้าน้องสนใจเดี๋ยวพี่สอนทำนม
อืม
อืม
Main course วัตถุดิบเหมือนเดิมก็คือกาแฟและผลไม้
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าจะมีเมนูไหนที่สามารถเอาสองสิ่งนี้มารวมตัวกันและเข้ากันอย่างลงตัวได้บ้าง
อืม
เราก็เลยคิดถึงเมนูแกงกะหรี่ และนี่คือ main course ของเราค่ะ พี่ปั๊บคิดว่าเป็นอะไรคะ
ตอนแรกนึกว่าข้าวผัดสับปะรด แต่ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่
สับปะรดชีสไส้กรอกหมู ใช่
ไส้กรอกไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
ที่อันอื่นมาครบแต่ว่าขาดไส้กรอก ไม่ต้องเดาแล้วละชิมดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนถ่ายก่อนนับอะเตยแบบ
มัน
โอ้
มันคือแกงกะหรี่
อ๋อแกงกะหรี่
งง
คือตัวเนี้ยเราอะใช้ผลไม้ก็คือแอปเปิลสับปะรดเอาแอปเปิลมาให้ความหวานใช่ป่ะแล้วสับปะรดก็มาทำให้เนื้อนุ่ม
โอ้ ย อร่อยมาก
จริงเหรอจริงเหรอ
อร่อย
หมูไม่มีมันด้วยอ่ะดีใจมากเลยอ่ะ
เธออาจจะไม่รู้เราใส่กาแฟเข้าไปในนี้ด้วย
เฮ้ยอร่อย เฮ้ย
ตัวเชื่อมระหว่างอาหารคาวกับผลไม้ก็คือกาแฟ
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
กาแฟมัน้จะเป็นตัวช่วยทำให้เกิดความลึกของรสชาติ ใช่ค่ะ เหมือนเป็นสะพานเชื่อมความหวานกับความคาวอ่ะ
นี่นี่ อืม deep conversation
Yeah. เอาจริงการเดินทางมันคือการที่แบบเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างเดินทางเนาะเห็นภาพจากวันเนี้ยเลยต้องอยากรู้เลยว่าตอนเดินทางตีกันบ้างไหมคะ
ไม่
ปี
ว่าแล้ว บอกแล้วไม่
ฉันชอบบ้านนี้
ตีกันเถียงกันเยอะเลย
ตีกันมันตีกันยังไงอะแบบเถียงกันส่วนใหญ่เรื่องหลักๆที่เถียงกันคือเถียงเรื่องไหน
ผมไม่วางแผนอ่ะ
ครูคุงสายไม่วางแผนแต่เนี้ย
ผมไม่วางแผน
สายวางแผนไหม
อืม
ไม่เหมือนกัน
ไม่อะ
ทีนี้พอมันไม่วางแผนเจอไม่วางแผนอ่ะมันเละมากเลยนะ
อืม
ตื่นมาอืมทำไง เวลาก็ใกล้หมดเราไม่ได้เหมือนมีเงินเหลือเฟือถึงขนาดแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรได้ขนาดนั้นน่ะจริงมันต้องวางแผนนะแหละ
อืม
นิดนึงนิดนึงให้มันแบบอย่างน้อยที่สองที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เตยกับพี่ปั๊บจะเป็นแบบเที่ยวแบบไม่โหดคือเที่ยวแบบไม่ได้ว่าเหมือนเที่ยวแบบทัวร์ขนาดนั้นคือเอาที่แบบเออเราสนุกแล้ววันนี้เหนื่อยแล้วเหรอเออพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้าน
นิดนึงอ่ะ
อือฮึ
ไม่เครียดมาก
เกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะส่วนใหญ่
เถียงกันเรื่องที่ว่าเอาไงไปไม่ไปจะกินอะไรจะแบบเกี่ยงกันเลือกค่ะจะอยาก
กิน อืม
อืม
ให้คนนึงเลือกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะไม่เลือก
สุดท้ายก็จะไม่ได้มีใครเลือกเพราะว่าผมก็ไม่เลือก
แล้วท้ายสุดทำไงอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ก็ต้องมีคนนึงเลือกยอมเสียสละเลือก
ก็ต้องมีต้องคน ต้องมีคนหนึ่งยอม
ใช่ค่ะ
อื
ทริปแรกๆมันก็ไม่ค่อยตีหรอกทริปแรกๆมันก็จะแบบอะไรมันก็ดีใช่ไหม
ม
นั่งรถเหนื่อยมาก
จับเปลือกส้มใบไม้ร่วงยังแบบโหใบไม้ร่วงสวยจังเลยเนาะอย่างเงี้ยใช่ไหมทริปแรกมันก็ต้องเป็นอย่างงี้ป่ะแต่พอที่หลังๆเริ่มแบบอยากไปจากตรงนี้สักที พอแต่ว่าเรานั่งตรงนี้นานเกินไปแล้วนะอะไรเงี้ยแต่หนาวอะไรเงี้ย
หนาวพี่ปั๊บไปเถอะหนาวแล้วพี่ปั๊บ
หนาวแล้ว
อากาศที่ว่าแบบเหมือนครึ้มๆแบบเหมือนแบบฝนจะตกก็แบบเอออากาศแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเป็นตอนเนี้ยอากาศไม่ดีเลยอ่ะตอนเนี้ย เราเลือกวันผิดแน่เลยอะไรเงี้ย
เออ
ความจริงมันเป็นแบบนี้เข้าใจได้ผมว่าก่อนที่จะไปเที่ยว
อ่า
เราก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างมาก่อนแล้วไง
อืม
แต่พอไปเที่ยวมันก็ต่าง
มันคือเรื่องจริงอ่ะมันคือสถานการณ์ตรงนั้นจริงๆเราจะแก้ปัญหากันยังไงเราจะอยู่ด้วยกันยังไงเราจะ
เออมันก็ มันก็ไม่มีอะไรหรอก ขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่มันเราเคยได้ยินแบบนั้นมาเหมือนกันนะ
มันคืออย่างนั้นน่ะแต่ก็พี่ป๊าอาจจะแบบ
หรอ ไม่ได้คิดอะไร
ไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้ว
ผมว่าการอยู่ด้วยกันมันต้องเสียสละเป็นหลักอะ
อืม
อืม
ไม่ใช่เรื่องว่าได้อะไรถ้าเราเสียสละกันแบบ อยู่ในจุดที่ที่ดีอะไรเงี้ยมันก็มันก็สมดุลดีแต่ถ้า
อืม
เสียสละมากเกินไปแล้วอีกคนนึงไม่ทันได้สังเกตว่าอีกคนนึงเขาเสียสละอยู่เนี่ย ผมว่ามันก็มีโอกาสพัง ดังนั้นเราก็จะคุยกันบ่อยเราไม่ไหวแล้วว่ะเราแบบช่วงเวลานี้เราต้องการละต้องการให้
อืม อืม
support นะเราก็จะพูดแบบนี้
อ่า ไม่จะพูดเลยพูดตรงๆไม่ไม่เท่
พูดตรงๆไม่เอาแบบ
ไม่แบบ
เฮ้ยวันนี้เราไม่เท่แล้วว่ะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ใช่เราก็จะพูดผมก็จะพูดประมาณนี้เราไม่อยากเท่ละ เราเราอยากแบบ ล็อกแรกๆก็ช่วยแบบนิ่งๆให้เราหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
ก็บอกเขาตรงๆเลย
ก็บอกตรง
ไม่มีไม่มีการแบบ
ๆไม่ลีลา
คือไม่เลย
ไม่ลีลาไม่แบบว่าต้องลองเชิงเดี๋ยวคราวนี้ใครตักให้คนนี้เออ
อืมไม่เล่นเกม
ก็
อยากกินก็ตักเลยอย่างเงี้ย
ใช่
จะเป็นสายอย่างเงี้ย
แล้วแต่อารมณ์วันไหนเขาตักให้เราเราก็รู้สึกเฮ้ยวันนี้ทำไมตักให้เราวะมีอะไรวะ
เอานี่คาดหวังเหรอเนี่ย
ไม่สมมติสมมติสมมติ สมมติเราไม่ได้เคยได้ใช่ไหมสมมติปกติเราไม่ได้ตักกันแล้ววันนึง ไม่ได้สถานการณ์จริงไง
คุณคะคุณทุกๆห้านาทีเลยค่ะทุกๆห้านาทีแล้วอย่างนี้วัยแบบที่ต่างกันมีผลไหม
มีแค่ช่วงแรกผมคิดไปเอง
อืม
ว่าคิดว่ามีโอ้ว่าห่างกัน ต้องมีเรื่องงี่เง่าแน่เลยเพราะว่าอาชีพการงานผมมันก็ไม่ได้ เป็นเวลาเวลาสงกรานต์ก็ไม่ได้หยุดปีใหม่ก็ไม่มีคริสต์มาสก็ไม่ได้
อืม
แล้วก็ให้เขาตรงนั้นไม่ได้แล้วก็คิดว่าอาจจะมีวันหนึ่งที่มันแบบ ปุ้มขึ้นมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่มีเลย
ฝั่งนี้ มีไหมคะ
มีค่ะ
อ้าว
มาก
<laughs> คือก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเราก็เราด้วยความก็คือคนปกติมันต้องมีการคาดหวังมันต้องมีการอะไรอยู่แล้วเนาะเป็นเรื่อง
หมดแล้วนะ
อืม
ปกติแต่แค่รู้สึกว่าพอเรามาคบเขาเรารู้สึกว่าเออมันมันเหมือนต้องเป็นเข้าใจกันแล้วในอีก step หนึ่งเพราะว่าเราเองก็ทำงานพี่ปั๊บก็ทำงานอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเอออะไรจากที่เราเคยคาดหวังก็เออเราก็เลิกคาดหวังไปละกันถ้าได้ก็ถือว่าเป็นโบนัสให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 ใช่ใช่ใช่ อืม
อืม
มันเหมือนมันต่างคนต่างมี space นิดๆให้ ให้ให้ให้เป็นโซนที่เราอะไม่ต้องมาเครียดเรื่องเรื่องกันและกันให้มันมากมายอย่างเงี้ย
อืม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 
อืมทั้งคู่ก็คือคบคบกันมาประมาณกี่ปี
อันสุดท้ายประเด็นคือไม่ใช่
ทัน
ใช่
ทัน
ไหมคะ
เมื่อกี้คือผมกำลังแบบตักให้ตัวเองไม่เอาดีกว่าเออ
นี่คือเนื้อชิ้นสุดท้าย
เมื่อกี้ตักก็ดูอยู่ใช่ป่ะว่าแบบ ไม่เพราะว่าผมรู้ว่าเขาดูอยู่ว่าเฮ้ยพี่ปั๊บแม่งตักแล้วว่ะอะไรเงี้ย ผมว่า อ่ะจริงไหมล่ะอ่ะได้
ไม่แค่มองเฉยๆอ่า
อื
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาคนละครึ่งคนละครึ่ง
ม
เท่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 
อ่ะคนละครึ่งขอบคุณค่ะ
เท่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 
เนี่ย
แล้วตอนแรกเพลงก็ขึ้นฉันมาทำอะไร
เอามา
เลย
ที่นี่
inner เมื่อกี้คืออย่างนี้แหละ
เท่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 
ขอไปนั่งพักตรงนู้นก่อนก็ได้นะ
เฮ้ย
อยากรู้ทั้งคู่คบกันมาเป็นกี่ปีแล้วคะ
สี่ปีกว่าอืม
อืม
ก็เลยอยากรู้ว่าเนี่ยการเดินทางในช่วงที่เรายังเป็นแฟนกันอยู่แล้วตอนเนี้ยมันเหมือนแบบจะเป็นการเดินทางครั้งใหม่ของทั้งคู่อะ
มากมากครับ
ที่ไม่ใช่แฟนแล้วอะรู้สึกยังไงบ้างอะ
แต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะสำหรับเตยนะเพราะว่าตัวพี่ปั๊บเองเขาก็บอกแต่ว่าแล้วเออเราเต็มที่นะเราไม่ไม่มารอแล้วนะว่าว่าเราจะค่อยมาเต็มที่หลังที่เราแต่งงานกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมว่าน่าจะไปเปลี่ยน ใช่เพราะผมคิดอย่างนั้นนะ
ซึ่งเขาก็เต็มที่ของเขาจริงๆ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ได้ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก ยกเว้นแต่อาจจะต้องอ่าเงินในบัญชีอะไรอย่างเงี้ย อ่าถ่ายโอนไงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ คล้ายๆกันครับก็คือผมว่าเราไม่ได้อาศัยกันอยู่ในโลกนี้สองคนเนาะ
อืม
อืม
แล้วการที่เรามาเจอกันมันก็ไม่ใช่เรื่องแค่เราสองคนไงการแต่งงานมันเป็นเรื่องประเพณีอะแล้วมันคือการ
อืม
ต้องต้องบอกคนอื่นอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็ต้องขอบคุณคนอื่นด้วยที่ทำให้เหมือนมามาเจอเขาอะมันก็มีหลายคนไงมีครอบครัวเรามีพี่เรามีเพื่อนเรามีแฟนเพลงเราแฟนแฟนคลับเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
มันไม่ใช่เราสองคนนะเราถึงมาเจอกันอะมีคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยก็เลย มองเป็นเรื่องแบบนั้นมากกว่าครับ
ก็เอาจริงตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวเตยเองเนี่ยเตยก็ได้ดูช่องพี่แพรบ้าง อาจจะไม่ได้แบบทุกคลิปอะไรอย่างเงี้ย ได้เห็นพี่แพรในแบบในในอีกมุมหนึ่งที่ไม่ใช่มุมพิธีกรหรือว่าดีเจหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งผิดคาดมาก นึกว่าให้มาทำด้วย
ไม
นี่คือ่ซ้อมหั่นกระเทียมสุด ส่วนอาหารก็คืออร่อยมาก แต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเตยเป็นคน ไม่ค่อยทานแกงกะหรี่ แล้วก็แบบเหมือนเลี่ยนง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้อร่อยแบบอร่อยจริงๆ คือไม่โกหกนะคะทุกคน อันนี้คืออ่ะไม่ได้อิฟไม่ได้อิฟเลย
ประทับใจ ประทับใจครับประทับใจรสชาติอาหารด้วยแล้วก็ประทับใจรูปแบบรายการด้วยอะไรเงี้ยเออน่ารักแล้วก็รู้สึกสบายอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยได้ ออกรายการไหนครับ กลัวจะไม่เท่เลยแต่วันนี้ก็มาถ่ายรายการนะ อร่อยดีมีความสุขด้วยอร่อยมากเอากลับบ้านด้วย
ซึ่ง ได้ค่ะเดี๋ยวนี้ให้กลับบ้านจริงๆค่ะ
มันอยู่ที่คนทำนะคะ เพราะต่อให้เราทำอาหารเก่งแค่ไหนเนี่ย
เก่งมาก
ถ้าเราไม่มีความสุขเวลาทำหรือว่าเราแบบไม่ได้ใส่ความรู้สึกดีๆลงไปอย่างเงี้ย
อืม
อาหารมันก็จะอร่อยแบบทื่อ
จริงเหรอ
ๆ เหมือนกาแฟที่พี่เปาทำให้เตยกินทุกวันนี้ไง
อืม
เฮ้ยมัน
อร่อยที่สุดในโลก
มันก็ เออก็ได้อย่างนั้นแหละเออ
ขอบคุณมากจริงๆถือว่าเป็นเกียรติมากที่ได้แบบทำอาหารให้ทั้งคู่กินขอบคุณมากนะคะ
ครับโหขอบคุณครับ
ปรบมือค่ะ